ลงหลังก็ซิล่าไหม
หลังก็ซิล่าคืออะไร
นี่ไง
มันไม่ใช่ไม่มีอะไรนะ
ทำไมเขาถึงเรียกว่าก็อดซิลล่า
ก็ดูดิแจ็คหลังมันเนี่ยก็ซิล่ามันหลังมันอย่างงี้เนี่ย ตอน
อ๋อ
หรือว่า
มันนอนแอ่งแมงที่โคลอสเซียมก็เป็นอย่างเงี้ย
<laughs>
โอเคแล้วก็วิ่งเลยแล้วกัน
ไคจูเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยข้างบนต้องมีอะไรแน่นอนแต่มันทำไมขึ้นไปไม่ได้เอ้ยมีคนลงกับเราอ่ะ
มี
เฮ้ยอยากตายหรือไงไอ้น้องต่อยไหม
โอ้
เฮ้ยมาต่อยไหมเนี่ยเฮ้ยยกพวกตีไอ้โฟคิงมาเลย
อยู่ไหนวะ
ตามมา
ฮะอ้าว
โฟคิงมาละนี่ไงนี่ไงมาเลย
โอเค
มาดิ
ต่อยกัน
มาดิสองคนนี่
เออต่อย
ต่อยต่อยต่อยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ยโฟ
เออ
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
คิงหลายคนหลายคนเฮ้ย หนีหนีหนีต่อยต่อยต่อยเออ
เออต่อย
ต่อยต่อยต่อย
เฮ้ยคนล้มอย่าซ้ำเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายโอ้โหจะตายขอซ้ำคนล้มก่อนแล้วกัน
เออเออเออ ต่อย
ด้วยความยิ่งใหญ่เลยผู้ยิง
แม่ง
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ตายเลย
แม่งเอ้ยบอดทั้งนั้นเลยเอ้ย แช็คแม่งไปเป็นบอบี้กอนปะ
อืม
แม่งเอาหมวกให้แช็คดิ
อยากได้หมวก
นะเช็คเอาหมวกพี่ไปเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยใครเนี่ยเฮ้ยถือปืนด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลุมลุมโอ้ยโอ้ยโอ้ยต่อยกัน
โอ้ยแม่งอย่าต่อยกู
เฮ้ยเฮ้ยเอา
ไอ้นี่แม่งควงปืนมาเลยเอ้ยมันเอาปืนจากไหนวะ
นี่อะไรเช็ค
เร็วนี่หว่า
พี่เอาหมวกบาร์บีคอนให้เช็คละ
ขอบคุณครับ
เป็นหัวบาร์บีคอน
นี่บาร์บีคอน <laughs>
เดี๋ยวโดนบุงอีกนะฉายแย่เลยนะ โดดไปแล้ว
เอา
เขาว่าจะกด F แล้วก็ล่อนไปไงเหมือนคอมพิวตี
ร่อนไม่ได้
เฮ
เอ้เอ้ยทำอะไรกันวะตานี้เรา
ย
เฮ้ย
เอาโอ้โห
เออนิ่งๆนู่นไปกู
เกือบได้เกือบได้
mark ไปแล้ว mark เหลืองอะวิ่งตาม mark เหลืองเลย
โอเค เอาเลือดไหมกูมีพยาบาลใหญ่
มีกูมีอยู่ไม่เป็นไรสบายมาก
โอเคโอเค
เราได้วิ่งเหมือนนินจาเนาะ
ยิงก็ตายหมดเลย วัดอนินจาดูใช่
นินจานารูโตะเคยดูเปล่าไอ้ที่ opening ของนารูโตะมันจะมี
เออ
ฉากวิ่งอยู่อะมันจะวิ่งเรียงหน้ากันอะ
เพลงอะไรว่ามันร้องอะไรครับ
จำไม่ได้แล้วแต่ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงปืน มีแต่เสียงปืนน่ากลัวมาก
โดเวเซโดดานาเจเรโดอาตูดา เออ นานี่โด
โอเคเดี๋ยวกูดีดนิ้วขึ้นเพลงให้โอเค
เออนี่แหละจำได้อยู่ เอาไงต่อดีแบงค์โกดังนี้มันเคลียร์แล้วว่ะเหลืออีกโกดังนึงอ่ะ รู้กันไหม
เดี๋ยวเฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว เสียงไอ้ฉายเดินนี่หว่า
โอ้โห
เฮ้ยบอทเว้ย
หลังต้นไม้น่ะ
โดนยิงเอียงโดนเอียงคอนี่เอียงคอ
เอ็นคอ
เอียงคอเอียงคอ
นู่นตรงนู้น
โดนเป็นไงเป็นไง
อยู่ไหม
อ้าว
เอา
แย่ละ
โดน
โดนยิงตรงไหนแบงค์
sniper นั่นแหละ mark ที่เช็ค mark ไว้แหละ กูแค่มองหน้ามันนิดเดียวโอ้โห
ยิงดีมั้ย แม่งคมขนาดนั้นหรอ
เฮ้ยมันคมกริบเลยกูไม่ได้ใส่หมวกไงมันก็เลยคมเนี่ย มาแล้วขี่รถไปละ
วันนี้มาทางนี้ว่ะแบงค์58 คนในวงเล็กๆจัดไปยิงให้หมดแล้วกัน คนทั้งนั้นตอนเนี้ย
โอเคถือว่า
มีรถที่มา มีรถมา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  จอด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 ตรงนี้จอดตรงนี้จอดตรงนี้
รถไหนรถอยู่ไหนโอเค
จอดหลังนี้หลังนี้หลังนี้นี่บ้านติดไม้ได้ยินไหม
ไปละขี่ไปละ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขี่ไปละ
แม่งเห็นกูเปล่าวะแม่ง วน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 มันวนวนมาแล้วทางแช็คแล้ว
มาละมาละ
ไกลมาก
สเปรย์ได้ไหม
จอด
จอดแล้วจอดแล้ว
จอดแล้ว
เจอผมก่อน
ตาย แตก ลงมาแช็ค
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เฮ้ย เรียบร้อย
หมดยังหมดยัง
เหลือ
ตรงนี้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 ช่วยหน่อยตรงนี้ตรงนี้
ไป
ปั๊มเนี่ยกูยิงมันยิงมันในบ้านในบ้าน ในบ้านในบ้านในบ้านยิงยิงยิง
เออ
มีอีกโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยด้านหลัง
โหโดน
โอ้โห
ไอ้แช็คแม่ง
A few moments later.
วิกเตอร์ใส่คูณ6ได้ด้วยนะแบงค์ เออไม่รู้
วิกเตอร์คูณ6เนี่ยนะ
เออวิกเตอร์คูณ6
100% เขาคงไม่มีใครเล่นหรอกมั้ง
ตอนนี้ กลายเป็น 1% แล้วแบงค์
<laughs> มึงแหละ <laughs>
รอโดนชนนะแบงค์
หาใช้มูเมนชนมันได้
ไม่ชอบ
เฮ้ย อาจจะ อาจจะเฮ้ยอาจจะเฮ้ยนี่ มาดิ รู้จักไหมบลูแมนไรเดอร์
หลังต้นไม้นั่นฮิวก่อนฮิวก่อน
กู ไปก่อนนะกูเดี๋ยวไปหาจุดอันนี้ก่อนเติมเลือดก่อน
อย่าทำมันก็ทำ
อยู่ก่อน เสียงปืนมันอยู่ข้างหน้าเหลือเกิน
ทางขวามือเอ้ยขวามือขวามือทางนี้แช็คทางขวามือนี่ฮะได้ยินเสียงทางขวามือนี้
ใช่ใช่ใช่
ยิงอยู่เลยนะ
ข้างล่างนะ
ข้างล่างนู่น
อย่างใกล้
หนัวกันไปยิงกันให้ยิงให้ตายเลย
นั่นไง ตรงนั้นเอาตายไปละ เหมือนจะมีข้างบนด้วยนะ
ตรงนั้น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  หลังหิน
ชี้หน่อย
ตรงนั้นตรงนั้น
มาร์กไหนมาร์กส้มเหรอ
มาร์คเหลือง
อ่ามาร์กเหลือง
ยิงได้แช็คยิงได้
ยิงยางยิงยางนี่ยิงยาง
มาร์คเหลืองยิงเลย ยิงคนที่หลังหินนั่นน่ะ
กู
มันใส่ชุดพรางอยู่นะ
เอายางให้แบนก่อน มันมีควันด้วยตอนเนี้ย
ไม่เห็นตัวมันเลย
จริงดิ
อ๋อ
ควันเต็มเลย
เฮ้ยควันอย่างสวย
โดน
นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นไง รถ
รถยางแบน
ลงไปละ อือ อือ
แจ๋วชักโอ้โหทำ damage วะ
อ่าแน่นอนมีผลงานตอนนี้
น็อกแล้วน็อกแล้วใช่ไหม เมื่อกี้เห็นเนี่ยคนเห็นตรงนี้คนหนึ่งเลยเฮียกูยิงไม่โดนเลยเนี่ย
น็อกตัวเดียวไง รถชัก แบงค์จะไต่ลงไปด้านข้างนะ เข้าด้านข้างนะ
ระวังหินนะ เนี่ยไหนกูว่าละ
แม่งเอ้ยภาพแม่งภาพจำมันชัดเจนเนี่ย
<laughs>
รถจะระเบิดแล้วว่ะ
โอเคไม่เป็นไร
เดี๋ยว อีกนิดเดียวเฮ้ยมันอยู่ตรงข้าม
เฮ้ยมีรถนั่นน่ะ
เออไม่เป็นไรแล้วอยู่เนี่ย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 
จอด ตรงนี้
เล่นดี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 
โอ้โห
เฮ้ยใครครับแม่งลืมเก็บกระสุนมาไว้ชิบหายละ
กระสุนอะไร
กระสุนแดงกระสุนลูกเจ็ด
โอ้
ไม่มี
มี91นัดอะ
เอามาสัก20นัดก็ได้ห้ามยิงสไนทีนัดอยู่ละ
20 นัดนะ
เออ
อ่ะ
ดูยิง
เฮ้ยนี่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 
เอาตรงนั้นเอาตรงนั้นใช่ตรงนั้นก่อน
โดนหนึ่ง
เอาตรงเอาตัวที่ไปแชทแบงค์บอกก่อนนะ
หลังหิน
มันวงเข้ามามันโดนวงเออ
ไอ้หลังหินมันโดนวง ล้มแล้ว
โอ้ยเฮียเราก็โดน
อือ อือ
เรียบร้อย
ตายไหมตายนี่
ตายเอ้ยไม่ตายแล้วมั้งเออ
ตายแล้วขึ้นฟิวเลยยิงกันในยิงอะไรตรงนั้นมีควัน
อุ้ยโอ้ผมโดน
โอ้ตรงนี้เยอะเยอะเยอะ
พี่แบงค์มีควันไหมครับผมอยู่ข้างหลัง
โอ้ โอ้เดี๋ยวมี
มีอยู่
อุ้ย โอ้ผมโดนที่ผม
มีอยู่
mark ต้นไม้ตรงนู้น
โอ้ย
มา
แบงค์ชุบไปทันเดี๋ยวเขายิงสกัดให้
สวยแล้วเกาะผมแตก
ไม่เป็นไร
ต้องรีบละ55
ต้องรีบ11 คนแล้ว11 คนแล้วแม่งลืมดูสก
โอ้ยยังไม่เห็นนะเลย
โอ้ยแชทฮิวก่อนฮิวเต็มก่อน
แล้วกูอยู่ไหนเนี่ย
ฮิวอยู่
แบงค์อย่าเดินมั่วอย่าเดินมั่ว
ไม่เห็นวงมาได้
ทางนี้ ถือคนนะประชิดแล้วนะ โอเค
ขอกินยาก่อนยาน้ำ แถวนี้มีเกาะให้ไหมเนี่ยไม่น่ามี
30 วิแชทต้องตัดสินใจ30 วิ
อ่า มีแค่ยาน้ำเท่านั้น
เจอแล้ว
เฮ้ยนั่นไง โอ้ย
เกาะให้เปลี่ยนไหมแถวนี้
โอ้ย ยิงได้ไหมสายเออ
เรียบร้อยหนึ่งตัวตรงนั้นเคลียร์แล้วตรงนี้เคลียร์แล้ว
ฮือโดนละหนึ่งนัด เรียบร้อยน็อกอีกหนึ่ง
อีกหนึ่งนัด วิ่งก่อนพยายามวิ่ง
โดนเออนะโอเค
ล่วงหม ด เหลือ7แล้วเหลือ7แล้วมันควันอยู่ช่วยเพื่อนอยู่ใช้รีบมา
เฮ้
เคลียร์ไหมว่าที่นี่เนี่ยแม่งกลัวว่ะ ถ้าไม่เคลียร์โดนยิงหลังนะ
วิ่งช้าละกูช้าละ
ไม่แบงค์มันหมดแล้วนะฆ่าหมดเลยนะมันขึ้นคิวหมดเลยนะ
ข้างนอกหรือเปล่าว่าตี้อยู่นะ
เราต้องวิ่งทะลวงเข้าไปตรงนี้ ด้านหน้าด้านหน้าอย่าเอาอะไรอย่าเอาควันอย่าเอาอะไรเอาเลย ชักโดนวงแล้วต้องวิ่งแล้วแบงค์
ได้ได้ได้
โอ้ยละ
อะไรอยู่ในวงอยู่กูอยู่ในวงอยู่
ตายไหมเนี่ย โอ้โห
โอ้ย ไม่ได้ตาย
ฮิวก่อนแช็คฮิวก่อน
เอา
ไม่รอด
แช็คแม่ง เดินช้าไป
ได้ไหมเนี่ยโอ้โหโดนเจาะ
โอ้โห โดนสไนด์ นัดเดียว
เนี่ยแบงค์จากทางนี้จากทางนี้จากทางนี้ที่นี้ที่นี้หลังต้นไม้หรือตรงไหนสักที่เนี่ยที่เราโดนอ่ะที่แช็คโดนยิงนะ
ฝากด้วยครับที่เหลือ
เราอยู่ในวงอยู่
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าอยู่ไหนด้วย
อย่าโผล่หัวไปนะมันเล็งอยู่
เหลือสองตัว
ไม่เห็นเลยอ๋อเจอละ
มันมีเนินด้วยนะระวังเนี่ย
นั่นไงด้านหน้า
เปลี่ยนที่แล้ว
มันหนีวงมันอยู่
มันหนีวงมา
เออ
เรามุมดีมุมดีแบงค์เรามุมดีไอ้ยิงไม่ทันด้วยเมื่อกี้
ระเบิดอีกละ
โอ้โหเชี่ยเอ้ยรวยระเบิดชิบหายเลยพวกมันอะ
มันจะฟาร์มมาเยอะ
มองไปที่มัน
โอ้มีแต่ควัน
โอ้โห
เชี่ยเห็นกูด้วย
ย้ายมุมดีกว่าไหม
ระเบิดควันเหลือหนึ่งลูกแล้วแบงค์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห แม่เอ้ย โอ้ย
เจ็บแล้วมันเจ็บโอ้โหเจอ Prominent Burst มันว่ะ
มันไม่เห็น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 กูตัวเลือดไม่งั้นสู้ไม่ได้
เดี๋ยวก่อน
โอเค
โอ้โหแม่งโดนฉีกสองทางสู้เลยสู้แบงค์สู้ช่วยหาไม่ดี
โอ้โห
อีก10 วิแม่งวงก็บีบแล้ว <laughs> ไอ้แจ็คเล่นไอ้แบงค์เล่นทอมสันโตไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเคลียร์เอง
แบงค์มึงไม่น่ายิงกูเลยมึงน่าจะเก็บกูเป็นตัวล่อ
เฮ้ยหนึ่ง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 
1 1 1 1
รู้ไหมอยู่ขวาหรือซ้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขวาขวาขวา
โอเค
โอ้โหโอ้โหวง
โดนวงตาย เฮ้ยมันถือสไนอยู่ วงบีบช้าแบงค์
3 2 1
ไป มันโดนวงเหมือนกันแบงค์
โอ้โห
ไปเลยเพื่อนลุยฝ่าวงไป ยิงมันยิงฟรี
เออเออกระโดดลงมามันอยู่ในวงไอ้เหี้ยมันได้เปรียบกว่าไอ้สัส